สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube Update IT นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นะช่องนี้จะเป็นช่องที่ให้ข้อมูลสาระดีๆกับทุกท่านเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ประสบปัญหานะครับ นะเวลา โทรเข้านะครับแล้วสายถูกโอนนะครับสายถูกตัดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาให้ดูนะครับก็สาเหตุแรกเลยนะครับเกิดจาก การบล็อกเบอร์ไว้นะครับบล็อกรายชื่อ ผู้ติดต่อไว้นะครับนะเลยโทรไปแล้วเนี่ยถูก โอนสายไปยังที่อื่นหรือ กรณีที่2ก็คือ ตั้งค่านะครับตั้งค่า โอนสายนะครับแต่ในการตั้งค่าตัวนี้เนี่ยจะเสียเงินนะครับนะจะมีการเสียเงินนะการตั้งค่าเพื่อโอนสายไปให้กับ เบอร์อื่นนะครับนะ หรือจะไม่เสียเงินก็ได้นะครับมันจะมีวิธีการในการโอนสายอยู่แต่ว่าวันนี้ขอพูดในกรณีที่นะครับบล็อกเบอร์นะครับโทรเข้าไปหาแล้วเนี่ยถูกตัดสายนะครับมาดูกันมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะโทรหาเครื่องนี้นะครับเครื่องที่ บล็อกเบอร์ไว้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ ครับเครื่องนี้จะดังแค่ข้อความขึ้นนะครับ นะ ตัวนี้จะดังตุ๊ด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 อย่างเดียวนะครับนะขึ้นว่าสายถูกโอนแล้วนะครับเครื่องนี้ก็จะขึ้นแค่ข้อความนะครับเพราะว่า เครื่องนี้นะครับได้ทำการบล็อก นะครับ ได้ทำการบล็อกไว้นะ บล็อกยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นการบล็อกรายชื่อนะครับเนี่ย นี้เข้ามาที่การตั้งค่ามาที่เบอร์โทรของเรานะครับนี้มาหน้านี้นะทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วไปที่ฟันเฟืองตัวนี้การตั้งค่า นะครับ แล้วไปที่ ตัวนี้นะครับหมายเลขที่ถูกบล็อกนะครับ เราบล็อกนะครับหมายเลขที่ไม่อยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อนะครับก็คือ มันจะโทรได้เฉพาะนะครับ คนที่จะโทรเข้า และขึ้นเบอร์โทรในหน้าโทรศัพท์แจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ที่อยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อเท่านั้นถ้าเป็นเบอร์ผมคือเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักนะครับก็จะไม่ขึ้น นะหรือบล็อกหมายเลขที่ไม่รู้จักนะครับ ทำให้ถูกซ่อนไว้นะครับประมาณนี้นะครับเราก็กดปลดล็อกออกนะครับนะหลังจากนั้นลองโทรใหม่นะครับลองโทรอีกรอบนึงดู นะ มันก็จะไม่ขึ้นถูกโอนสายนะครับมาดูกันเครื่องนี้จะขึ้น มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้ครับผม ใครที่ ชอบใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยสวัสดีครับ